สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าช่องเซลหญิง โตโยต้าโคราชอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้หญิงจะพาลูกค้าทุกท่านมาชม รีวิวทั้งภายนอกภายในรอบคันของรถ Fortuner Leader G สีขาวมุกนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็ได้มีการปรับเปลี่ยนโฉมนะคะ แปลงรอบคันเป็นแบบ GR Sport ซึ่งรุ่นนี้ก็แปลงแบบสไตล์ GR Sport เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นเขี้ยวขาวนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ ว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะคะ จุดแรกด้านหน้าก็จะมีการแปลงหน้ามานะคะ สังเกตที่ช่องลมไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ช่องด้านล่างตัวนี้ก็จะมีการเปลี่ยนเป็นแบบแปลงสีขาวมุกนะคะ เพิ่มเขี้ยวขึ้นมานั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของด้านหน้านะคะ โดยซุ้มล้อเราก็จะมีการทำสีเป็นสีขาวมุกสีเดียวกับตัวรถให้ทั้งสี่ซุ้มล้อเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะรับกันกับส่วนของช่องลมด้านล่างที่เป็นชายลมสีขาวค่ะ จุดต่อไปก็จะเป็นไฟหน้าตัวนี้เปลี่ยนเป็นแบบไฟของ Legender ค่ะ ก็ตัวไฟ Daylight ก็จะเป็นซี่ๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นชุดไฟหน้าแท้นะคะ จะทำให้ดูเหมือนกันกับรุ่น GR Sport เลย ต่อไปก็จะเป็นตัวฝากระโปรงหน้าติดสัญลักษณ์อักษร Fortuner ให้ ตัวนี้จะเป็นแบบดำเงานะคะ ก็คือติดให้แบบนี้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้แก้วด้านหน้า ตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้ค่ะ โดยรวมด้านหน้าก็จะสวยงามมากเลยนะคะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้งานเนี้ยบนะคะ จะเป็นงานแปลงหน้าแท้จากศูนย์เลยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะคะ ในส่วนของล้อแม็ก อันนี้ล้อแม็กเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ Legender นะคะ ก็คือล้อแม็กที่มาจากโรงงานเลย ยางจะเป็นยางของดันลอปเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ขนาดล้อมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ ยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปชมกระจกมองข้างตัวนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นงานทำสีเป็นสีดำเลย แล้วก็ตรงด้านบนหลังคาก็จะเป็นหลังคาดำเช่นเดียวกันค่ะ ติดตั้งมาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์นะคะ ตัวนี้ นี้ก็จะมีการติดตั้งคิ้วขอบโครเมียมที่ประตูนะคะ ยาวไปจนถึงด้านหลังให้เลย อันนี้ก็จะทำให้เหมือนในตัวรุ่นของตัว Legender มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็พิเศษเพิ่มเติมตัวนี้ลูกค้า Request มานะคะ ขอเป็นเบ้ามือจับประตูเป็นลาย Kevlar ค่ะ อันนี้ก็สามารถเลือกติดตั้งได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาย Kevlar หรือว่าลายโครเมียมนั่นเองค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายของตัวรถกันเลยนะคะ โอเค ในส่วนของด้านท้ายของตัวรถนะคะ อันนี้จะเป็นท้ายแบบ GR Sport เนาะ ซึ่งสังเกตได้ว่าจะไม่เหมือนรุ่นเดิมนะคะ รุ่นเดิมด้านท้ายจะไม่ใช่สีดำ แล้วก็ช่องลมตรงด้านท้ายค่ะ จะไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือมีการเปลี่ยนติดตั้งมาให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ พร้อมติดแผ่นเพจ GR Sport ที่มุมด้านขวาตรงฝากระโปรงท้ายด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกันรอยท้ายแบบ Fortuner นะคะ อันนี้ก็คือติดตั้งมาให้เพิ่มเติมเนาะทำให้รถดูเท่มากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เรามีการทำสีมาให้เนาะจะเป็นชิ้นขอบตัวด้านท้ายนะคะ อันนี้ก็ทำเป็นสีขาวให้ด้วยนะคะ โดยปกติแล้วจะเป็นสีดำ วันนี้ก็ลูกค้าสั่งทำสี เพราะว่าจะให้รับกันตั้งแต่ด้านหน้ามาซุ้มล้อแล้วก็ด้านท้ายเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเหมือนตัว GR Sport แท้ๆเลยนะคะ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็จะสังเกตได้ว่าตรงเขี้ยวด้านข้างนะคะ สีดำๆตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะคะ เดิมๆจากโรงงานมาก็จะเป็นตัวดำด้านนะคะ แล้วก็มีเส้นโครเมียมตรง ฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้ก็พรีเมียมหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์หลัง ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำมาเช่นเดียวกันด้วยนะคะ โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นภาพรวมด้านท้ายนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย จุดต่อไปเราหญิงพาไปชมด้านในนะคะ ภายในของตัวรถว่า โอเค คุ้มค่ากับราคาล้านสามนี้ยังไงนะคะ ภายในก็จะเป็นคอนโซลสีดำ เป็นเบาะหนังดำนะคะ ภายในจะเป็นสีดำตัดกันก็จะมีลวดลายสีเทาบ้างนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นภาพรวมเลย ส่วนเบาะคู่หน้านะคะ ฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นระบบ Push Start นะคะ อันนี้พวงมาลัยก็จะมี เป็นหนังผสมกับลายไม้ให้ด้วยนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสเครื่องเสียงเต็มระบบนะคะ แล้วก็แอร์จะเป็นแบบแยกอิสระ ตรงคอนโซลกลางก็จะเป็นลายไม้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็จะให้ดูภาพรวมไปจนถึงด้านหลังเลยเนาะ Fortuner รุ่นนี้ขายดีมากนะคะ ย้ำว่าขายดีมากเลย แล้วก็อันนี้ลูกค้า request มานะคะ ติดกระจกมองท้ายเป็นแบบออโต้นะคะ ตัดแสงออโต้ ตัวนี้ก็คือเพิ่มเติมได้นะคะ ในจุดที่ลูกค้าต้องการสามารถสอบถามหญิงได้เลยค่ะ โอเค ภายในก็จะประมาณนี้ค่ะ สวยสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะคะ อันนี้ก็คือพามาดูรถแบบตัวแต่งใกล้ๆเลย ตัวนี้งานดีนะคะ งานเนี้ยบ แล้วก็เป็นงานแต่งแปลงหน้าแปลงท้ายแท้ด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจรถแบบนี้หรือว่าแต่งแบบอื่นๆนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเซลล์หญิงได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ดสี่หก สองหกสี่สอง นะคะ วันนี้อยากได้โปรโมชั่นแบบไหน จะเอารถแบบเดิมๆ หรือว่าแต่งเป็นแบบนี้ก็สามารถสอบถามหญิงเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้หญิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หรือว่าลูกค้าอยากชมรถรุ่นอื่นๆ สามารถคอมเมนต์แจ้งหญิงได้เลยนะคะเดี๋ยวหญิงพาไปรีวิวดูค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ